น่ากินมากทุกคน
ชีสเรียงสี เบิกช็อกโกแลต
เอ้ย วันนี้แข็งเกิน
ใส่กะละมัง white choc ได้แล้ว
เฮ้ยผลกรรมของการขี้เกียจหั่น
สีอ่อนสุด แล้วเราก็เอียงเลย ทำไส้กันครีม butter มันจะต้องอร่อยแน่ ชีสหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ย้าย
เบิกไส้ชีส ชีสเลเวลหนึ่ง mixing
เยอะมากแย่แล้ว
โรยชีสเลย
อุ้ยช็อกโกแลตจะหมดแล้ว เราคาบออกมา
ชีสเรียงสี
น่ากินมากทุกคน
ชีสใหญ่มาก เราจะมาเริ่มจากสีอ่อนสุดไปสีเข้มสุด ความชีสก็จะไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ
ชีสขาวน่ากินมาก เคี้ยวไม่ออกอะ
เบิกค้อน
สากได้ไหมพี่
มีดจิ๋ว ว้าย วิปครีมแน่นๆ
จืดมากเลยอ่ะทุกคนอันเนี้ย
เข้มขึ้นมาอีกอันนี้จะมีชีสหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืมจืดอุ้ยอ่ะมันไม่ผ่าน
เลเวลสาม
อันนี้สวยมาก
เหมือนพวกพาเมซานชีสอะ
อืมอืมหอมชีส
ชีสทอมแอนด์เจอรี่ที่แท้จริง
อันนี้มีความเค็มๆ
ชีสที่เข้มที่สุด
เฮ้ยนี่แข็งเลยนะยังไง
ว้าย เข้มข้นมาก มีความเค็มๆนัวๆละมุนมาก อันเข้มสุดอร่อยสุด